สบายด
สบายดี
ี
สบายดีกันหมดทุกคนเด้อ
สบายดีกันเมิดทุกคนเด้อ
มื้อนี้เราก็มีโอกาสดีมาเฮ็ดคลิปนำกันเนาะทุกคนก็คือมีสามสาวมาเด้อมื้อนี้สามสาวก็คือสาว
ลี่ สาวบอม
<laughs> แล้วก็อยู่เนาะทุกคนมื้อนี้น้องอยู่ก็สิมาเฮ็ดคลิปก็คือว่ามีพี่ๆ เอฟ ซี หลายคนเนาะเข้าใจเฮาเข้าใจเฮาแล้วก็บ่เข้าใจเฮาเนาะในเรื่องหนึ่งก็คือไปคอมเมนต์ที่ช่องน้องลี่
แม่น
แล้วไปว่าน้องแฟดเป็นคนเว้าเนาะ
แม่น
แล้วคอมเมนต์นั้นก็คือว่ามีหลายคนเข้าไปอ่านแล้วก็เกิดมีความเข้าใจผิดแล้วมื้อนี้เฮาก็สิออกมาเว้าให้ทุกคนได้ฟังเนาะว่ามันบ่แม่นความจริงเนาะแล้วคอมเมนต์นั้นน้องยูก็สิอ่านให้ทุกคนฟังเนาะว่าเป็นจั่งใด
เข้าใจผิดแม่น แม่น คนที่คอมเมนต์หั้นน้องบอมกับน้องยูก็บ่รู้จักเนาะ แล้วก็น้องลี่ก็บ่รู้จักคือกันว่าแม่นไผ
แม่น
แล้วก็น้องบอมกับน้องยูก็บ่รู้จัก แล้วก็บ่เคยแชตนำกันทุกคน เดี๋ยวจะให้น้องยูอ่านเนาะคอมเมนต์เนาะคอมเมนต์นั้น
คอมเมนต์นั้นเด้อก็คือเพิ่นได้อ่านคอมเมนต์มาช่องน้องลี่เนาะเพิ่นมาว่าสิเงิน
เพิ่นว่า แม่น
YouTube ยังไม่ได้สักบาทแต่มีเงินขนาดนี้แสดงว่าแสดงว่าได้จาก เอฟ ซี ผมได้คุยกับน้องแฝดเขาบอกว่าคุณน่ะตั้งแต่ผ่านทารถไปก่อนเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็ลดหลายหน่อยนึงเนาะทุกคน เขาบอกว่าคุณน่ะตั้งแต่ผ่าน YouTube ก็ไปก็ไม่ไปหาเขาเลยฮ่าฮ่าตอนไม่ผ่านเห็นไปเช้าไปเย็นฮ่าฮ่าอันนี้ก็คือว่าเนาะเฮาบ่ฮู้จักผู้นี้เด้อทุกคนเฮาบ่ฮู้จักเพิ่นเนาะซึ่งเพิ่นได้ไปคอมเมนต์ที่ช่องน้องลี่
แม่น แล้วเราก็สิบ่ขอออกนามเนาะทุกคน
แม่น แม่นเฮาก็สิบ่ขอออกนามเพิ่นได้ไปคอมเมนต์ช่องน้องลี่แล้วไปบอกว่าน้องแฝดเป็นคนเว้าว่าให้เว้าว่าอ่าไปคุยกับเพิ่นหาทุกคนว่าไปไปได้ไปคุยไปลมกับเพิ่นว่าน้องแฝดนี่เป็นคนบอกเพิ่นว่าตอนน้องลี่บ่ผ่านกดมาหาทุกเช้าทุกเย็นเนาะมันบ่แม่นความจริงเนาะเฮาก็บ่ฮู้จักเพิ่นเลยคนนั้นนั้นเฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นแม่นไผเนาะซึ่ง
พลาดคนเดียว
เงินของน้องลี่หั้นเฮาบ่ฮู้เนาะว่าน้องลี่ได้หรือบ่ได้เฮาฮู้แต่ว่าน้องลี่สิมีอ่าเงินจะไปสร้างเรือนให้พ่อแม่ไปเฮ็ดตามความฝันของพ่อแม่ก็ดีใจนำหมู่เนาะบ่แม่นสิเครียดสิขมสิอิจฉาหมู่ดอกเนาะดีใจนำหมู่ที่หมู่อ่าสิเฮ็ดความฝันของพ่อกับแม่ได้แล้วเฮาก็บ่เคยได้ไปบอกเพิ่นจักเทื่อเนาะเรื่องส่วนตัวของเฮาเฮาจะบ่เคยบอกผู้อื่นได้ฟังเนาะ
แม่น
เนื่องจากว่าเฮาบ่ฮู้จักไผเฮาก็บ่บอกเนาะทุกคนซึ่งอ่าคนหลายๆคนอาจจะเข้าใจน้องแฝดดีเนาะ
อ่า แต่บางคนก็บ่สิบ่เข้าใจเนาะเพราะว่าบางคนก็สิว่าน้องแฝดเป็นคนเว้าแต่ความจริงน้องแฝดบ่ได้เป็นคนเว้าเนาะแถม
แม่น แฮมบ่ฮู้จักเซา
แม่นช่วงนั้นน้องแฝดก็
เออแฮมบ่จักเพิ่น <laughs> เศร้าเลย
ช่วงนั้นน้องแฝดก็ดำนาเนาะแล้วก็เพิ่นคอมเมนต์ช่วงน้องแฝดดำนาอ่าคอมเมนต์ที่ช่องน้องลี่แล้วก็
แม่น น้องลี่แคปมาให้เบิ่ง
น้องลี่ก็เลยแคปมาให้เบิ่งเนาะอ่าปัจจุบันนี้คอมเมนต์นั้นเพิ่นได้ลบแล้วเนาะทุกคนก็เลยอ่าบางคอมเมนต์แต่บางคอมเมนต์บาง
แม่น
เอฟ ซี เนาะเพิ่นก็ยังว่าน้องแฝดเป็นคนเว้าแล้วก็เลยสิออกออกมาเว้าเพื่อความชัดเจนว่าเพื่อ
ออกมาเว้าแม่นพวก
เพื่อความแฟร์ทั้งสองฝ่ายเนาะทุกคนแล้วก็ทั้งฝ่าย เอฟ ซี ฝ่ายน้องลี่กับฝ่ายน้องแฝดเนาะว่าน้องแฝดบ่ได้เป็นคนเว้าแล้วก็บาง เอฟ ซี เพิ่นยังเว้าว่าน้องแฝดนี่เป็นคนเว้าแล้วเพิ่นก็ยังนำ
เพิ่นได้เข้าไปอ่าน
นำมาคอมเมนต์เนาะว่าน้องแฝดเป็นคนเว้าอยู่ที่เพิ่นมาคอมเมนต์ที่ช่องน้องแฝดเนาะตอนนี้เพิ่นอ่ายังคอมเมนต์อยู่ทุกคลิปเนาะน้องแฝดได้ไปตอบคอมเมนต์บ้างที่น้องแฝดบ่ได้ดำนาแล้วกลับคืนมาตอบคอมเมนต์เนาะทุกคนเดี๋ยวสิให้น้องดูน้องน้องอยู่อ่านเนาะ
แม่น ดู
ว่าอ่าเพิ่นคอมเมนต์อยู่ที่ช่องน้องแฝดว่าจั่งใดอันนี้เราก็สิบ่ขอออกนามชื่อเด้อทุกคน
แม่น
เพิ่น อั่น เพิ่นได้คอมเมนต์ไปก็โดนเติบแล้วตั้งแต่ที่คลิปที่น้องลี่ลงคลิป
แม่น
อั่น เพิ่นเอากระเบื้องมาส่งพู้นแหละ
แม่นแต่
แต่ว่าพวกเรายังบ่ทันได้มีเวลามา
แม่น
เจอกันได้มาลมกันแล้วก็มาเว้าให้ทุกคนฟังชี้แจงให้ทุกคนฟังเทื่อเนาะ
แม่น
เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีเวียกมีงานเป็นของตัวเองเนาะ
แม่นละ
แม่นส่วนน้องแฝดก็มีเวียกไปกรีดยางบ่ไปดำนาไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะเป็นเพราะว่าน้องแฝดก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะน้องลี่ก็ไปเฮ็ดเวียกส่วนของน้องลี่เนาะทุกคนเพราะว่าน้องลี่ก็บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแต่ว่ากรีดยางบ่ช่วยพ่อช่วยแม่เก็บยางอันอันหยังเขาเอิ้นว่าเกี่ยวหญ้าให้งัวเออ
ฮ้อน อืม
เกี่ยวหญ้าให้งัวให้ควายเนาะแล้วก็เลยว่าบ่มีเวลาตรงกันเนาะ
เฮาก็เลยว่าบ่ได้มาเฮ็ดคลิปนำกันเนาะซึ่งหลายๆคนอาจจะเข้าใจเฮาดีเนาะว่าเฮาบ่หันมาเฮ็ดคลิปนำกันบ่แม่นว่าบ่อยากมาเฮ็ดเนาะซึ่งเวลามันบ่ตรงกันแด่อีกอย่างเนาะแล้วมีผู้นี้อันนี้จะเป็นคนละคนเนาะผู้นี้เพิ่นได้เข้าใจผิดเข้าใจเฮาผิดว่าเฮาเป็นคนเว้าที่ไปซอเอ่อเพิ่นได้ไปอ่านคอมเมนต์ที่ช่องน้องลี่เนาะเพิ่นอ่านว่าเพิ่นมาคอมเมนต์เฮาว่าน้องแฝดทำไมเป็นคนแบบนี้ไปพูดเรื่องน้องลี่ให้พี่ๆ เอฟ ซี ฟังทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะคะน้องแฝดพี่ไปเจอคอมเมนต์หนึ่งที่พูดที่พูดที่พูดไม่ดีให้น้องลี่เขาบอกน้องน้องแฝดพูดอันนี้เขาก็บอกไปอีกครั้งนึงเนาะเขาบ่ได้เว้าแล้วก็แฮมบ่ฮู้จักคนคนนั้นที่เพิ่นไปคอมเมนต์เนาะเพิ่นอ่าเฮาอยากให้เพิ่นอ่าได้มาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อยากให้เพิ่นทบทวนอีกครั้งเนาะก่อนสิคอมเมนต์ไปช่องคนอื่นเนาะมันเกิดมี
แม่น ก็อยากให้เพิ่นเข้าใจเนาะว่าพวกเราบ่ได้เป็นคนเว้าก็ควรเข้าใจพวกเราก่อนเนาะ
แม่น มันก็เกิดมีความเสียหายแล้วก็อยากให้พวกเฮาแตกแยกกันล่ะแบบต่างฝ่ายต่างคอมเมนต์น้อยๆมันเฮ็ดให้ผิดใจเดียวได้เนาะทุกคนเฮาก็เลยว่าอยากให้ทุกคนทบทวนก่อนเนาะก่อนจะมาคอมเมนต์ล่ะไปเว้าให้คนอื่นแนวนั้นแนวนี้เนาะเฮาก็อยากให้ทุกคนทบทวนดีๆก่อนเด้ออันนี้เด้ออ่าแล้วเพิ่นคอมเมนต์อีกเนาะพอน้องลี่ไปถ่ายคลิปด้วยก็หาว่าไปเกาะกระแสพอไม่ไปถ่ายก็หาว่าไม่ไม่ไปพี่เหนื่อยแทนน้องลี่กับน้องตุ๊กจริงๆ คือน้องลี่บ่น้องลี่หันส่วนน้องแฟดอยู่เนาะน้องแฟดกับส่วนน้องลี่อยู่เนาะแต่ว่าเวลาบ่ตรงกันอีกเนาะทุกคน
แม่น
เพราะว่าน้องลี่อ่ะเป็นแบบแบบนี้เนาะน้องลี่ฮะมีเวลาตอนสวยสมมุติเนาะทุกคนน้องลี่มีเวลาตอนสวยตอนว่างๆเนาะน้องแฟดพัดมีเวลาตอนแรงๆว่างเนาะมันก็เลยว่าบ่ตรงกันแบบนี้เนาะแต่ละคนมีเวียกของทุกๆคนเนาะเวียกของเวียกส่วนตัวของทุกคน ซึ่งแต่ละมื้อเฮานะทุกคนจะได้เจอกันอยู่ทุกมื้อเนาะ
รถหลายขนาดเลยตอนนี้นะทุกคน
เราได้เจอกันอยู่ทุกๆมื้อเนาะทุกคน คือน้องลี่กับน้องแฟดเนี่ยอยู่บ้านเดียวกันแล้วก็แถมยังเข้าห้องเดียวกันอยู่เนาะยังอยู่ชั้นมเจ็ดนำเดียวอยู่เนาะเราก็เลยว่าได้ไปหากันทุกๆเทื่อแล้วก็บ่ทันมาเฮ็ดคลิปเนาะเวลาน้อย
แม่น เวลาเวลาไปโรงเรียนพวกเราก็ไปโรงเรียนเนาะแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะทุกคน เพราะว่า อ่า น้องลี่ก็ไปโรงเรียนน้องแฟดก็ไปโรงเรียนเวลาของเฮ็ดคลิปก็เลยว่าบ่มีเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงตั้งใจเรียนแด่เพราะว่าเฮ็ดให้อ่าโรงเรียนเพิ่นก็ใกล้แบบใกล้เปิดแล้วใกล้สิเสังอีกเนาะ
สิเซ็ง สิสอบ
ก็เลยว่าค้นคว้าบทเรียนอย่างหนักช่วงนี้ แต่ว่าไม่ได้ค้น
อันอันยังเป็นผู้เก่าอยู่เนาะค่ะสิอ่านยังบ่จบเนาะทุกคน พี่เออ เอฟ ซี ผิดหวังมากๆที่ผ่านมาแค่ดูเรื่อยๆบ่ได้เสยเรื่อยๆ
ให้ดูเฉยๆ อันนี้เขียนว่าเฉยๆอยู่
เสยๆวะแค่ดูเฉยๆแต่ไม่ได้คอมเมนต์แต่พอเจอเมนต์นี้เออเมนต์ที่คลิปน้องลี่อดไม่ไหวจริงๆ
เม้นที่คลิป
ปัจจุบันคนเม้นให้น้องลี่เสียหายแล้วมีหลายคนโจมตีปัจจุบัน ลบเม้นแล้วจ้าฮ่าฮ่าน่าขำจัง
อันนี้ก็
อันนี้เฮาก็น่าซีเรียสเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดเนาะบ่ได้น่าขำเนาะทุกคนน่าซีเรียส
ก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกคนเข้าใจพวกเราทั้งสองฝ่ายเนาะว่าน้องบอมก็บ่ได้เว้าให้น้องลี่แล้วก็น้องแฟดก็บ่ได้เป็นคนไปเว้าให้ เอฟ ซี ผู้ใดฟังเนาะ
แม่น
แล้วเรื่องส่วนตัวก็คือเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะทุกคนบ่น้องแฟดบ่เคยสิเอาไปเว้าให้ไผฟังทุกทุกคนเนาะถ้าไผก็รู้จักน้องแฟดก็ยังบ่เคยเว้าให้ฟังเนาะพวกเราเจอกันก็เจอกันตอนที่แบบผ่านทางกันยิ้มใส่กันแบบนี้ไปโรงเรียนก็เจอกันแบบนี้บ่แม่นว่าบ่ได้มาเฮ็ดเวียกนำกันเออบ่ได้มาเฮ็ดคลิปนำกันเนาะทุกคนก็เพราะว่าน้องลี่ก็มีเวียกน้องแฟดก็มีเวียกต่างคนต่างมีเวียกก็เลยว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปนำกันช่วงนี้พัดช่วงดำนาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาสู้คนแฮ่งมีเวียกแบบเฮือนน้องลี่ก็มีเวียกเฮือนน้องแฟดก็มีเวียกแฮ่งบ่ได้เจอกันเลยทุกคนเจอกันแค่ตอนไปโรงเรียนแม่น
คลิป ได้เจอ น้อยๆเนาะเจอกันน้อยๆแต่เวลาสิเฮ็ดคลิปบ่มีเนาะเวลามันน้อยทุกคนเฮาก็เลยว่าบ่หันมาเฮ็ดคลิปนำกันบ่แม่นว่าบ่อยากมาเฮ็ดคลิปนำกันแล้วก็บ่แม่นว่าบ่อยากให้มาเกาะกระแสเนาะเรื่องมาหันมาได้เนาะทุกคนอยากมาอยู่แต่เวลาบ่ตรงกันแค่นั้นเนาะทุกๆคนอาจจะเข้าใจเฮาผู้ผู้ที่เป็น
แม่น
เอฟ ซี ใหม่ของเฮาเฮาก็เข้าใจเพิ่นดีเนาะบางทีเพิ่นก็อาจบ่เข้าใจเฮาแล้วผู้ที่เป็น เอฟ ซี เก่าเฮาอาจจะเข้าใจเนาะว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดไปทุกๆมื้อนี้ เอฟ ซี ก็อาจจะรู้เนาะแล้ว มีหลายๆคนที่เข้าไปอ่านแล้วคิดว่าน้องแฟดเป็นคนเว้าเรื่องนั้นเนาะก็คือเฮาสิมาตอบให้ทุกคนได้ฮู้เลยเนาะว่าเฮาบ่ฮู้จักคน เอฟ ซี ที่เพิ่นมาคอมเมนต์ที่ช่องน้องลี่เนาะแล้วก็บ่เคยลมกับเพิ่นแล้วก็บ่ฮู้จักเพิ่นเลยว่าเพิ่นแม่นไผแล้วเพิ่นหันมาประณามน้องลี่แล้วก็มาว่าเฮ้อน้องแฟดว่าน้องแฟดเป็นคนเว้าว่าลมสู่เพิ่นฟังว่าน้องลี่หันเป็นคนแนวนั้นแนวนี้บ่มาหาบ่แม่นเลยเนาะบ่แม่นความจริงที่เพิ่นมาเว้าเนาะ หลายๆคนไปเข้าไปเข้าไปคอมเมนต์นั้นเข้าไปอ่านหันกะคอมเมนต์น้อยๆแต่ว่ามันเกิดเรื่องใหญ่เนาะคันเฮาบ่มาเว้าทุกคนก็สิอาจคิดไปไกลเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็สิมาเว้าให้มันจบบัดเดียวเนาะทุกคนคันบ่เว้าแล้วก็เรื่องเล็กๆมันก็สิบานปลายขึ้นไปใหญ่เนาะก็เลยว่าสิออกมาเว้าให้ทุกคนได้ฟังเนาะโอกาสดีที่เฮาสิมาร่วมตัวกันก็มีน้อยเนาะทุกคน
แม่น
แล้วน้องลี่มีหยังอยากจะบอก เอฟ ซี ทุกคนบ่
ก็ อ่า อยากฝากถึง เอฟ ซี ผู้ที่เพิ่นมาเม้นแบบอาจมันอาจจะเป็นเรื่องน้อยๆสำหรับเพิ่นหรือว่าเพิ่น
อืม
เบิ่งมันเป็นเรื่องตลกบ่หรือว่าอิหยังก็แล้วแต่เพิ่นเนาะแต่ว่ามันอาจจะเฮ็ดให้มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับพวกเราก็ได้เนาะเพราะว่ามันเม้นน้อยๆเนาะแต่ว่ามันมีความหมายลึกซึ้งอาจจะเฮ็ดให้พวกเราแตกแยกกันบ่หรือว่าเพิ่นบ่ได้มีเจตนานั้นก็บ่รู้เนาะก็บ่อยากให้แบบถ้าทุกคนสิเม้นก็แบบควรพิจารณาให้ดีก่อนเนาะเม้นอันอื่นเราก็พอรับได้อยู่เนาะเม้นอื่นๆที่เฮ็ดให้เราเสียหายเราก็ แบบสำหรับตัวเราเองเราก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะเราก็มีแต่เอานำเอามาปรับปรุงเนาะแต่มันเฮ็ดให้คนอื่นเสียหายหลายๆคนเราก็แบบ
คนอื่นเข้าใจเฮาผิดอีก
แล้วก็สิแม่นแล้วก็สิเฮ็ดให้พวกเราเสียหายแล้วก็แตกแยกกันเนาะแล้ว เราก็เลยว่ามาเฮ็ดคลิปนี้เนาะแล้วก็บ่อยากให้เม้นอีกแนวนั้นอีกหลายๆคนเนาะเพราะว่า อ่ามันก็สิเฮ็ดให้พวกเราเสียหายคือดังที่เห็นนี่แหละเนาะแล้วพวกเราก็เลยมาเฮ็ดคลิป เว้านี่แหละ ก็ประมาณนี้แหละเนาะ
แม่นซึ่งน้องจูหั้นน่ะได้เห็นคอมเมนต์นั้นก็ปรับความเข้าใจกับน้องลี่มาที่เรียบร้อยแล้วเนาะไผก็เข้าใจกันเนาะว่าบ่ได้เป็นคนเว้าแต่
แม่น
เอฟ ซี ที่บางคนได้ไปเข้าไปอ่านแล้วเพิ่นอาจสิว่าน้องแฟดเป็นคนเว้าเข้าใจผิดกันไปอีกเนาะคลิปนี้เราก็เลยได้มาตัดสินใจมาออกมาเว้าให้ทุกคนได้ฟังเนาะว่ามันบ่แม่นเรื่องความเป็นจริงเนาะ
น้องแฝดกับน้องลี่ก็ได้ปรับความเข้าใจกันแล้วเนาะแต่ว่ายังบ่ได้ปรับความเข้าใจกับ เอฟ ซี ก็เลยว่าออกมามื้อนี้ก็เลยว่ามาสามคนพากันมาออกคลิปมาปรับความเข้าใจกับ เอฟ ซี แล้วก็ทุกๆคนเนาะที่เข้าใจผิดเนาะ
แม่นคันว่าทุกๆคนที่เข้าใจเราดีก็มี คนให้กำลังใจเราเนาะหลายๆคนที่เพิ่นเข้าใจเราเนาะแล้วก็คอยให้กำลังใจเรามาโดยตลอดเนาะคนที่คอยคอมเมนต์หลายๆอะเราก็รู้จักเนาะทุกคนเราอ่านก่อนสิมาตอบคอมเมนต์เราก็อ่านชื่อหมดทุกคนเนาะแต่ว่าคนที่คอมเมนต์ส่วนน้อยที่ประณามเราก็คือว่าแบบเพิ่นมาคอมเมนต์แบบดนๆมาคอมเมนต์เทื่อนึงเนาะทุกคนแต่เราก็รู้สึกว่าน้อยใจที่เพิ่นบ่เชื่อใจเราและแถมเอาชื่อเราไปเว้าที่ช่องคนอื่นอีกเนาะ โอเคเนาะทุกคนเราก็เลยออกมาเว้าเรื่องนี้ให้ทุกคนได้ฟังแล้วเนาะว่ามันบ่แม่นความจริงแล้วก็บ่ฮู้จักเพิ่นอีกผู้ เอฟ ซี ที่ไปคอมเมนต์อ่าช่องน้องลี่หั้นเนาะ ขอบใจทุกๆกำลังใจเนาะบางคนก็เข้าใจเฮาดีเพิ่นให้กำลังใจเฮามาโดยตลอดเนาะขอบใจเมื่อทุกคนเด้อที่ให้
แม่น ขอบใจเนาะทุกคนเด้อ
กำลังใจเฮาเนาะแล้วบางคนก็คิดแง่ลบเฮาก็บ่นำนำความคิดนั้นมาปรับปรุงเนาะว่าเพิ่นคิดแนวใดกับเฮาแล้วเฮาก็สิออกมาแก้ข่าวแต่ว่าต่อไปนี้บ่อยากให้ทุกคนได้เฮ็ดอีกเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องอ่ายากยากสำหรับเฮาที่จะเข้าใจกันเนาะคันว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ก็อาจจะบ่เข้าใจกันเนาะอันนี้มันเป็นแค่เรื่องที่
เรื่องเรื่องเล็กๆน้อยๆ
แม่นแต่ว่าอยากย้านมันบาบานปลายไปหลายนะทุกคนก็เลยว่าออกมาแก้ข่าวนำกันแล้วก็ปรับความเข้าใจกันที่เรียบร้อยแล้วเนาะผู้ใดก็เข้าใจกันดีเนาะโอเคบัดนี้เราก็สิขอลาทุกคนไปก่อนเนาะเพราะว่าเราได้มาปรับความเข้าใจกันแล้วเนาะเพราะเพราะว่าน้องลี่ก็สิไปเฮ็ดเวียกของน้องลี่แด้น้องแฟดก็สิไปเฮ็ดเวียกของน้องแฟดแด้เวลาก็มีน้อยเนาะทุกคนก่อนสิได้เจอกันถ้าเรามีโอกาสอีกเราก็สิมาเฮ็ดคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งอีกเด้อเดี๋ยวเราก็สิได้เจอกันไวๆนี้เนาะเพราะว่าเวียกเวียกงานอีหยังอ่าใกล้สิเซ็งแล้วเราก็สิจบกันสิได้จบ
แม่น
<laughs> สิได้จบจากโรงเรียนแล้วก็สิมาเฮ็ดคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งสามสาวคือเก่าเนาะโอเคทุกคนคลิปนี้เราก็สิลาทุกคนไปก่อนเนาะขอบใจทุกๆกำลังใจที่มอบให้พวกเราสามคนเด้อและอย่าลืมไปกดติดตามช่องน้องลี่คือเก่าเด้อทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้สามสาวเราเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อ
แม่น
สำหรับคลิปนี้สิขอลาทุกคนไปก่อนเนาะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย